สวัสดีครับ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียล เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพรรคก้าวไกล ได้เผยแพร่คลิปความยาว เจ็ดจุดศูนย์สาม นาที เปิดหลักฐานข้อเท็จจริง และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล และสสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลจะรอดพ้นจากคดีหุ้นสื่อ ไอทีวี ได้กลับมาเป็นสส และอาจได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในรัฐสภาอีกครั้ง คลิปดังกล่าวพรรคก้าวไกลยกผลโพลต่างๆ สะท้อนความนิยมของนายพิธาและพรรคก้าวไกล จนกระทั่งพรรคก้าวไกลคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนั้นยังระบุว่า มีกระบวนการพยายามทำให้นายพิธาหลุดจากการเป็นสส ส่งผลเชิงจิตวิทยาต่อการโหวตนายกรัฐมนตรี จากการกล่าวหาว่า ถือหุ้นสื่อมวลชน อันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ พรรคก้าวไกลเปิดหลักฐาน ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอขณะ ไอทีวี ออกอากาศวันสุดท้ายคือ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนหลัง เวลา ศูนย์นาฬิกา จะปิดตำนาน ไอทีวี ไปตลอดกาล ขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลเชื่อว่า นายพิธาจะไม่ถูกตัดสิทธิ์ หรือหลุดจากการเป็นสสเพราะ ไอทีวี ไม่ใช่สื่อมวลชนแล้ว ด้วยเหตุผลดังนี้ หนึ่ง ไม่มีใบอนุญาตคลื่นความถี่ เนื่องจาก ไอทีวี ถูกรัฐบาลไทย แจ้งยกเลิกสัญญาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สอง ภายหลังมีการออก พรบ องค์การกระจายเสียง และแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ก่อให้เกิดสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ส่งผลให้ ไอทีวี ต้องเลิกประกอบกิจการโทรทัศน์ รวมถึงยังมีคดีพิพาทเกี่ยวกับค่าเสียหาย ในศาลปกครองกับรัฐบาลไทยด้วย สาม คุณคิมประธานการประชุมผู้ถือหุ้น ไอทีวี ยืนยันต่อศาลว่า ไอทีวี ไม่มีพนักงาน ไม่มีรายได้จากการทำสื่อ ไม่มีการทำสื่อ และยังไม่มีแผนจะทำสื่อ และถ้ายึดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะศาลเคยเห็นว่า หากไม่มีรายได้จากการทำสื่อก็ไม่ถือเป็นสื่อ สี่ ไม่มีหลักฐานจดแจ้งการพิมพ์ จึงไม่อาจเป็นผู้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์ หรือสิ่งพิมพ์อื่นได้ ห้า ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์ วิดีทัศน์ และสื่อโฆษณา จึงไม่อาจประกอบกิจการดังกล่าวได้ หก ศาลปกครองสูงสุดเคยชี้ว่า ไอทีวี ไม่ปรากฏหลักฐานการดำเนินการสื่อวิทยุโทรทัศน์แล้ว หรือต่อให้สมมุติว่าเป็นสื่อมวลชนจริง นายพิธาก็มีหลักฐานว่าไม่ได้ครอบครองหุ้นตั้งแต่วันสมัครสส คือตั้งแต่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ตอนเป็นสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายพิธาแจ้งชัดเจนว่า ถือหุ้นดังกล่าวในฐานะผู้จัดการมรดกจากพ่อที่เสียชีวิต หรือหากศาลมองว่าถือหุ้นสื่อจริง หุ้นดังกล่าวก็มีสัดส่วนเพียง ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สามสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่สามารถครอบงำสั่งการให้ทำการใดๆ หรือไม่ทำการใดๆได้ สรุปแบบให้เข้าใจง่ายๆคือ หนึ่ง ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อ สอง ไอ ที วี ไม่มีคลื่นความถี่ สาม ไอ ที วี ไม่มีใบอนุญาต สี่ ไอ ที วี ไม่มีรายได้ จากการทำสื่อ ห้า นายพิธาถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดก และ หก ถ้านายพิธาถือหุ้นจริง ก็ถือเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถสั่งการครอบงำใดๆได้ พรรคก้าวไกลเน้นย้ำว่า ที่สำคัญคือตอนนี้ไม่มี ไอ ที วี แล้ว นายพิธาไม่เคยไปออกเวทีดีเบต ไอ ที วี ไม่เคยใช้ ไอ ที วี สร้างความนิยมให้ตนและพรรค ไอ ที วี ไม่เคยออกข่าวใส่ร้ายป้ายสีพรรคอื่น ไอ ที วี ไม่ได้นั่งจัดรายการเฟคนิวให้ผู้อื่นเสียหาย จนทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม ขณะที่นายพิธามีความมั่นใจในข้อมูลข้อเท็จจริง และพยานหลักฐานทั้งหมด ดังนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงกังวล รอติดตาม การอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า นายพิธาถูกกล่าวหาว่ามีหุ้นในสื่อมวลชนไอทีวี ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนราษฎรชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบหก เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ